เอ๋ยอุตส่าห์หลบเลยนั่นแหละหนอคราวนี้ได้ออกสื่อกับเขาพอ
โอ้ว่าจะ ว่าจะออกซีนซะหน่อย
เห็นออกหนอจอสี่เหลี่ยมนี่เอ๋
อืม อ่าดีดีดีดังนะอาทีนี้
ย มันชื่อยายมาลีอยู่บ้านมันนี่แหละอยู่ดีๆมันหาว่าเป็นผี
เออ เออแล้วเป็น เป็นยายที่มาดูลูกบ้านลูกหลาน
นับไม่ถ้วนเลยหลวงตาเอ๋ยถวดคงถวดถวดคงถวดเล
เอาแครอทก่อน
ต้นตระกูลเลยอ่
ย อื
ทวดทวดมาลี
า
ม
เนาะ
ให้คุณ
ให้คุณ
อ่าไม่ได้ให้โทษอะไร
ไม่ให้โทษ
อ่า
มึงอย่าไปเชื่อคนอื่น
อ่าคนอื่นเขาก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีแต่เห็นมาครอบงำก็เลยคิดว่าเอา
ครอบคุมไว้ไม่ใช่ครอบงำ
อ่าครอบคลุมอ่าก็ยังมีเงินมีทองใช้อยู่ใช่ไหมี
ม
อ่า
แต่ที่เป็นก็กรรมมันแต่ก็ช่วยดูแลปัดเป่ากัน
เออ ไม่เกี่ยวกัน
ตามที่ทำได้แหละท่านเอ๋ย
อ่า
ได้ออกแล้วใช่ไหม
ออกแล้วเดี๋ยว
ชัดเจนนะยาย
Say hello say hello
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยี
มาล
แล้วดูหลานชายด้วยเปล่า
ดู
ไม่ห้าม
เอาห้ามมันทำไมล่ะเด็กมันรักกัน
อ่า
ดีกว่ามันเกลียดกัน
อ่า
มันเกลียดกันเมื่อไรก็ช่างมัน
อ่า
มันเรื่องของมนุษย์ไม่ใช่เรื่องของผี
อ่าก็เป็นนั้นว่าก็ดูไปตามประสาคุณยาย
ใช่แล้ว
ลูกหลานเข้ามาก็รักหมด
อืม ได้ออกแล้วเนาะ
ไม่มีอะ ออกแล้วไม่มีเลย้
โอ ดี
ไม่มีใคร ไม่มีใครน่าเป็นห่วงใช่ไหมในเวลานี้
ใช่แล้ว
ในบ้านมีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงจัดการอะไรบ้างหรือเปล่า
ไม่มีเขาก็อยู่กันดี รักใคร่กลมเกลียวกันแล
งานการเงินทองไม่มีปัญหา
ก็หากินได้ไม่ติดขัด
ไม่ดี
ยังประหยัดกันอยู่นั่นแหละอืม
อ่าอ่าอ่าอนาคตสดใสดี
อะดีมาลีอยู่ด้วยนั่นแหละ
อ่า อ่าตกลงอ่าไปทำบุญให้ ยายสักห้าวันตามนี้แล้วทุกอย่างก็จะเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
จ้า
อ่าอ่าอ่า
คุณยายจะเอาอาหารอะไรไหมคะหลานเขาอยากจะทำให้
กินข้าวว่าเอายายล่ะ
โอ้ยแล้วแต่มันจะเมตตา ไม่ได้ว่าให้ยุ่งยากหรอกท่านเอ
อ่าอ่าตกลงไม่กิน
๋ ย
เอากิน
กิน
เอากินเอากินอะไรก็ได้อ่า
เออ อะไรก็ได้เห็นว่าง่ายไม่ใช่ว่าง่ายนะท่านเอ๋ย
ไม่เรื่องมาก อ่า
ก็ง่ายก็ง่ายก็ให้หน่อยเลย
ดูมีระดับหน่อยตามนี้
ไม่ใช่ง่ายเลยแล้วไม่ให้เลย
อ่าง่ายต้องมีได้บ้าง
อ่าแล้วไม่ต้องกลัว
นะ
ถ้าเองจะให้นะ
ค่ะ
ปล่อยสัตว์ให้ยายหน่อย
เอานี่นะท่านเอ๋ย ผ้าสีแดงเลย มานุ่งโจงกระเบนนั่นแหละ
อ่ายายใส่โจง
ผ้าสีแดงนะ
เสื้อ
กระเบน
คะผ้าโจง
ขาวลูกไม้ก็ได้ท่านเอ๋ย
อ่า
ชอบเลยอย่างนี้แหละ
อ่าให้ยาย
อืมดอกไม้สีแดง
เอาปล่อยสัตว์
ดอกไม้สีแดงด้วยนะ
เอาดอกไม้สีแดง
อืม
ปล่อยสัตว์
ขาว
ใช่
ขาว
ปล่อยจ้า
เอาอะไรล่ะ
ปล่อยปลาจ้า
ชื่ออะไรนะยายอะไรนะ
ปลาไหลสิบตัว ยายมาล
ยายมาลี
มาลี
ี
มารีมารีอ่า
ค่ะ ปลาไหลสิบตัวนะคะ
โอเค ยายได้ครบหรือยัง
สิบตัว
จบแล้วจ้า
อ่าสาธุ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตอนแฟนเข้าถือศีล เจองูตัวใหญ่มากสีดำอยู่ที่บ้านใช่ค่ะ
เจองู ยาย
ใช่
เนี่ยอยู่
เห็นงู
คุณยายไหม
เนี่ย
เปล่า
กันค่ะเนี่ยที่ค่ะ
อ่างู
อืม
ยายเห
ตัวเท่า
ก็
รอ
ขา
อย่าไปพูดอย่าไปหา เองก็เงียบๆนั่นแหละ
อ่าเป็นยายนะ
ไม่แตกต่างจากยายหรอกเอ้ย
อ๋อยายเป็นงูบ้างเดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อ
เออืให้ลูกหลาน
ม
คนมันก็ผวาสิ
ตกใจกลัวค่ะ
ก็ให้เห็นมึงจะได้รู้
อยากได้บุญอยากได้บุญ
เออ
ถ้าไม่มาก็ไม่รู้ไม่เห็นใช่ไหม
เออให้ตื่นเต้นนิดหน่อยอ่า
เออ อย่าไปกลัวไม่ทำอะไร
เอออย่ามาบ่อยมาก็มาแบบอย่าเป็นงูมางูเขาก็ผวากันสิ
รู้ไซว่ามารักษา เอาเปิดอยู่หรือเปล่าเออ
เปิดอยู่นี่แหละ
จะได้ออกนะ
ไม่ต้องห่วง
เห็นเขาออกกันนะ
อ่าได้ให้รู้ว่ายายก็เป็นงูก็ได้เป็นเป็นเงาขาวเงาดำได้หมดอ่า
ได้ มาอยู่กับลูกกับหลานไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไร
เออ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 
ก็อยู่ไปรักษา
ยาย
อ่า
เออ
ยายมาลีมาดี
ไม่ใช่ ยายยาคีเออ
ชื่อมาลีจ้า
อ่าชื่อมาลี
จ้า
แล้วก็มาดีด้วย
จ้า
อ่าอยู่ดีกินดีตามนี้
จ้า
ไม่ใช่เนี่ยสิบห้าวันก็บวช
บวชห้าวันปล่อยเข้าของปล่อยสัตว์เอาเข้าของตามนี้อุทิศให้ยายมาดีมา
จบ
แล้วก็
มาลี
ค่ะอยากถามแม่
แม่ใครอีกอะ
แม่หนูที่เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
พี่บวชให้เขาได้ไหมอะ
เธอจะบวชให้เขาหรือเปล่าเธอถามเธอต้องบวชนะ
ใช่ถ้าถามมาต้องบวชนะคะ
อ๋อถ้าถามต้องบวชใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าเขามาแล้วต้องบวชนะ
เอาทีละสเต็ปดีกว่า
คือแต่ว่าพอตรงนี้เสร็จแล้วเราค่อยไปต่ออีกรอบนึงได้ใช่ไหมอ๋อ
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาสื่ออีกรอบได้ค่ะได้
เออเดี๋ยวไม่เอาให้มันจบจบไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปเรียกมาแล้วไม่ให้เดี๋ยวจะ
เอาตรงนี้ก่อน อ่า
อ๋อค่ะค่ะได้ได้ได้
ปั่นป่วนอีก เดี๋ยวได้อยู่
เคาะหัวมันที มันรู้ดีรู้มากนั่นแหละนะ
ไหนๆก็มาแล้ว
นี่แหละบวชเข้าไปก่อน
มันดื้อจริงหลานค่ะ
เออ
นี่ละนะเมตตาหน่อยเออ
เออเออดีละดีละ อ่าชีวิตก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มี
แก้ให้เด็กอะไรไปก็จบ
ค่ะ
จ้า
อ่าสาธุอ่าได้ออกแล้วเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปออกโซเชียล
ได้จ้า
พี่
สาธุ
พี่พี่นันดินเหรอพี่ ของพี่จบแล้วนะ
งั้นลาก่อนนะ
อ่าสาธุอ่าเดี๋ยวเขาบวชให้ห้าวัน
คิวที่สิบสองค่ะ